สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับผม มาเบิ่งเรากำลังกลึงครับเนี่ย จำได้ว่าครับที่ว่าลงหมู่บ้านนี่นะครับผมเป็นคลิปต่อจากคลิปหมู่บ้านนี่นะครับ ที่ว่าไอ้เราเสื่อมนะครับผมไอ้เราเสื่อมปอก สองฝั่งที่ว่าของมันต้องมีครูครับผมเนี่ยเราเห็ดไว้ นะฮะแล้วก็เอามาขึ้นแท่นกลึงครับ นี่ ควรแบบง่ายๆนะครับผมเราเห็ดนี่ ทำแบบง่ายๆนะครับ ฝั่งนี้เราเห็ดแล้วนะครับผมเห็ดบูที่ยังเลยแล้วจบแล้วนะครับ นี่ อันนี้ไอ้เราเห็ดผู้เดียวนะครับผมคนเดียวเอาอยู่นะฮะนี่สิ สบายเลยไอ้ไง บุงกี้ก็เชื่อมผู้เดียวครับนี่ หูบูดหูหยังเราก็เฮ็ดผู้เดียวขาตักตอกตักแตนเราก็เฮ็ดผู้เดียวของเราทุกอย่างงานเชื่อมครับงานเชื่อมงานกึ่ง คนคนเดียวนะครับสบาย นี่ โอ้ อันนี้แล้วไปนี่ไอ้
ไปแล้ว
ใกล้แล้วปะ แล้วซุ้มกล่องทั้งนี้บ้านได้ขึ้นว่าไอ้เนี่ย
นั่นพร้อมใส่
ฮะ
นั่นพร้อมใส่แล้ว
อ๋อนี่ครับไม่เห็นเลย นี่ครับ โอ้ อัน มีคนถาม
เนาะ
มีคนถามมา ว่าไอ้ฝากถามหน่อยนะครับแล้วรับลูกน้องบอว่าสั่น ตอบจากปากเลย ช่วงนี้รับบ่อยบ่ทันรับบ่ บ่ทันรับนะครับผมช่วงนี้รับบ่ทันรับลูกน้องนะครับ
ไปรับที่ไหนเขาก็เป็นลูกน้องเขาอ่ะ
<laughs> นะครับหลายคนสงสัยนะครับผม ถามแล้วได้ตอบจากปากคนแล้วนะครับผม อันนี้มันก็อยู่ในบริษัทที่กันนะครับ ลูกมือเพิ่นยังบ่ทันได้เอานะครับผมเอาลูกมือเอาเด็กฝึกงานบ่ทันเอาอยู่นะครับ
มีหมองรับจ็อบบ่ล่ะ
ฮะ
มีหมองรับจ็อบบ่
บ่ทันรู้จัก เดี๋ยวต้องลองเบิ่ง
หาหมองรับจ็อบให้แน่
เอารับจ็อบให้แน่ บ่เอาโอเคครับ ถ้าผู้ใดนะครับผมถ้าผู้ใดถ้าเป็นเฒ่าแก่ท่านใดนะครับเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมต้องการอ้ายอยากให้เพิ่นไปรับจ็อบรับหยังในช่วงวันหยุดนะครับผมทักมาได้ครับผมทางเพจเด้อ ทางเพจทักมาได้เลยครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี่นะครับผมมักกดไลค์ใส่กดแชร์ครับผมทุกองค์ถูกใจซับกระดิ่งนะครับเพื่อบ่ได้พลาดคลิปต่อไป นะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ